ถามถึงเรื่องการแต่งตัวเนี่ยพี่เต๋อใหม่เขาบอกว่าเขาต้องแบบดีเซตให้เราแบบว่าทุกอย่างเหมือนกัน
ครับ ก็จริงๆไม่ขนาดนั้นนะ แต่ว่าคือก่อนหน้านี้เราไม่ได้ตั้งเรื่องการแต่งตัวไว้เลยว่าเราจะแต่งแบบไหนประมาณไหนอะไรยังไงครับ
อืม อ่า
คือเราไม่ได้รู้สึกว่า แต่งแบบไหนถึงจะดูดีอะไรเงี้ยเราก็คือแต่งแต่งไปนะ
อืม ง่ายๆหรอ
ใช่ครับง่ายมากง่ายง่ายเกินไปด้วยซ้ำ
ง่ายเกินไปพี่เต๋อมันคือยังไงเสื้อผ้ามันต้องเป็นยังไงพี่เต๋อที่พี่เต๋อแบบใส่บ่อย
ก็ตัวที่วางบนสุดแค่นั้นเองครับ
ๆแค่นี้เลยเหรอ
ก็หยิบมาหยิบมาใส่หยิบมาใส่หยิบมาใส่อย่างเงี้ย
ไม่ต้องเลือกแบบว่าสีนี้สีนี้
ครับก็จะใส่ซ้ำกันเรื่อยๆบ่อยๆเพราะมันคือตัวที่บนสุดซักกลับมาวนกลับมาอะไรเงี้ยฮะ
อืมซึ่งเราก็มั่นใจอยู่แล้วใช่ไหมแบบตอนที่เราใส่ตอนนั้น
ไม่ได้มีความรู้สึกมั่นใจหรือไม่มั่นใจเลยเลยครับก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ใส่ไปอะใส่ไปให้ครบอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ผมก็เริ่มมีเกิดเจอคอมเมนต์บ้างเรื่องการแต่งตัวอะไรเงี้ยบางครั้ง
จากใครอ่ะ
จากคนรอบข้างครับเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราแบบไปงานหรือว่าเราต้องไปเจอผู้คนอะไรเงี้ยเราควรจะแบบเหมือนดูดีขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยทีนี้ก็โอเคเราก็ต้องแบบเหมือนแก้ซึ่งน้องใหม่เขาก็เขาช่วยในเขาช่วยดีมากนะ
เหรอ อืม เหรอเขายังไงบ้าง
หมายถึงว่าเขาไม่ได้จับเปลี่ยนเราอะแต่ว่าเขาแบบ
อ่า
เขาดูว่าเราเหมาะกับอะไรและอะไรที่เราใส่แล้วเราจะไม่รู้สึกเก้อเขิน
อืม
ค่อยๆค่อยๆเพิ่ม step ข้ามกำแพงเราไปเรื่อยๆฮะ
อืม
จนเราเริ่มรู้สึกว่าอ๋อโอเคแต่งแบบนี้ก็ได้แต่งแบบนี้ก็ได้จนเราเริ่มรู้สึกสบายใจแล้วก็
อืม
อยากให้ตัวเองดูดีก่อนออกจากบ้านอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบเหมือนแบบ เห็นแล้วก็แบบเอ้ยโอเควันนี้แต่งแบบดีอะไรเงี้ยครับ
มันสบายใจเพราะว่าคนรอบข้างเขาไม่ว่าเราแล้วหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ครับมันสบายใจเพราะว่า มันเหมือนมันเป็นความรู้สึกที่ดีครับเพราะก่อนหน้านี้การแต่งตัวผมอะผมไม่มีความรู้สึกอะไรกับมันเลย
อืม ไม่รู้สึกเลย
มันคือการแต่งไม่ให้โป๊อะ
ไม่เสียเซลล์แล้วก็ไม่มั่นใจอะทุกอย่างอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่ผมก็แต่งแบบให้มันครบไปไม่ให้โป๊อะไรเงี้ยแต่ว่าพอหลังจากนั้นเราเริ่มรู้สึกว่าเอออ๋อเราควรจะใส่ตัวนี้กับตัวนี้มันเหมือนแบบมีความสนุกในแต่ละวันมากขึ้นนะครับเริ่มการจับสิ่งนี้มา
อ่า
match กับสิ่งนั้นอะไรเงี้ย
อืมเขาบอกว่าเขาเคยเอาเสื้อผ้าพี่เต๋อไปทิ้งด้วยเหรอ
ก็เริ่ม ใช่ฮะใช่
หรอ
เขาใช้ออกอุบายว่าอุ้ยตัวนี้ดีจังขอดูหน่อยแล้วก็ไม่เอามาคืนฮะแล้วชะตากรรมของเสื้อผ้านั้นไม่รู้ไปไหนละ
แล้วก็ไม่รู้แล้วก็เราถามเขาไหมครับว่าแบบมันไปไหน
มันเป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงกันครับ
หรอเขาก็ไม่พูดถึงเหมือนกัน
ครับ มันเหมือนคนที่หายตัวไปยังเป็นปริศนาใช่ครับ
หรอ แล้วเวลาเขาเข้ามาแล้วพี่เต๋อต้องซื้อเสื้อผ้าเพิ่มหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่เลยครับคื
เอาที่มีอยู่
อจริงๆอะสิ่งที่ผมมีหลายๆอย่างมันดีอยู่แล้วด้วยซ้ำแต่ว่า
หรอ เอามาใช้แบบไม่ถูก
มันเกิดจากการแมทผิดเละเทะหรือแบบบางทีก็ไม่เคยมีตัวที่ผมซื้อมาแบบ4 ปีผมไม่เคยใส่เลยอย่างเงี้ย
หรอ
มันอยู่ล่างสุดไง
อืม
อันบนมันวางมาทับเรื่อยๆฮะพวกแบบเสื้อแบบนู่นนี่นั่นวางทับไง
อืม อืม
ก็พอขุดออกมาแล้วเขาบางครั้งเขาก็ตกใจเฮ้ยพี่มีตัวนี้ด้วยเหรอ
อืม
ตัวนี้ดีนะเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
ครับเราก็เริ่มค่อยๆทยอยออกมาใส่
อย่างแบรนด์มีไหมคะพี่เต๋อ
แบรนด์ก็มีบ้างครับมีตัวที่เป็นแบรนด์
แต่ว่าก็แค่ไม่ใส่
เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าเสื้อผ้าแบรนด์เราใส่ในเวลาโอกาสพิเศษมากๆจริงๆเช่นแบบไปออกงานไปอะไรอย่างเงี้ยฮะดังนั้นเราก็เลยแบบเหมือนแบบไม่ได้ใส่ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ครับ
แม้กระทั่ง first impression การไปเดทกันครั้งแรกต่างๆเราก็ยังแต่งตัวที่แบบไม่ถูกใจเขาเหมือนกัน
ใช่วันนั้นแย่วันนั้นยากแรกๆนะช่วงเดทแรกๆเราก็ไม่รู้ต้องแต่งอะไรฮะเราก็แต่งตามแบบสไตล์เราไป
อ่า อ่า แล้วเรามั่นใจไหมต้องออกจากบ้าน
ไม่มั่นใจเท่าไหร่
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
อ่ะครั้งนั้นน่ะรู้สึกไม่มั่นใจเพราะว่ามันเป็นครั้งที่เรา ปกติเราแต่งตัวไปนู่นไปนี่เราไม่ได้จะต้องมาคิดไงว่าต้องแต่งอะไรแต่ว่าครั้งนั้นต้องเหมือนต้องแต่งไปเจอเขาอะเราก็เริ่มรู้สึกว่าการแต่งตัวของเรามันจะเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้เขามองเราว่าเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็วันนั้นเราเริ่มเครียดแล้ว
อืม
ซึ่งรู้สึกเหมือนออกไปแย่อยู่ดีมั้งถ้าจำไม่ผิดครับ
อ๋อ เรามองไปที่เรื่องของการให้เกียรติไหมครับพี่เต๋อกับการแบบแต่งตัวเสื้อผ้าต่าง
ด้วยครับทุกๆอย่างเลยครับคือหมายถึงว่า บางครั้งเมื่อก่อนเราก็จะคิดว่ามันเป็นตัวเราอะเราก็เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าหลายครั้งมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีเราไปในงานหรือไปเจอผู้คนต่างๆอะทุกคน เขาแบบเหมือนบางคนเขาแต่งตัวมาดีมาเพื่อที่จะมาเจอเรา
ๆอา
สมมุตินะครับ
อา
แต่ในขณะที่พอเขามาเจอเราปุ๊บโอ้นี่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเดินลากมาสวัสดีครับพี่อย่างเงี้ย
เหรอ
เขาก็เกิดความรู้สึกเหมือนกันนะเอ๊ะ
อา
เราให้เกียรติเขาแต่ทำไมเขาดูเหมือนไม่ให้เกียรติทั้งที่จริงๆเราไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม
ดังนั้นเราก็รู้สึกว่าบางครั้งเราต้องนึกถึงคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย
อืม
การแต่งตัวก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เป็นเรื่องของมารยาทสังคมด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของการให้เกียรติคนที่แบบเหมือนเราต้องไปเจอด้วยเหมือนกัน
อืมมีเป็นแฟนใหม่ดาวิกาต้องแต่งหล่อทุกวันไหมคะ
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้อง
อา
แค่แต่งให้เป็นตัวเองแล้วไม่ดู ชุ่ยจนเกินไปเอางี้ดีกว่าครับผม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ